เคยสงสัยมั้ยว่าทำไมทำไมเวลาเราขับรถติดอยู่บนถนนเนี่ย เลนข้างๆ มันถึงดูเหมือนจะขยับเร็วกว่าเราตลอดเวลา ทั้งๆที่มองไปข้างหน้าก็เห็นไฟท้ายเรียงกันเป็นตับ แล้วทำไมทำไมใจมันถึงอยากจะเบี่ยงไปเลนนั้นตลอดเวลา ใครเคยเป็นบ้างยกมือขึ้น วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กัน รับรองว่าฟังจบคุณจะเข้าใจชีวิตบนท้องถนนมากขึ้นอีกเยอะเอาจริง ๆ นะ ไอความรู้สึกเลนข้างๆ เร็วกว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันมีงานวิจัยรองรับนะคุณ นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า the grass is always greener effect หรือแปลเป็นไทยแบบบ้านๆ ก็คือหญ้าฝั่งตรงข้ามเขียวขจีกว่าเสมอ นั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องของจิตใจ มันมีปัจจัยทางสถิติ และจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราติดแงกอยู่กับที่ สมองเราจะโฟกัสไปที่ความไม่พอใจ ความหงุดหงิด เราจะจดจ่ออยู่กับรถคันข้างหน้าที่ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน แทนที่จะสังเกตว่าเลนเราก็มีการเคลื่อนที่เหมือนกัน เหมือนเวลาอกหักอะเราจะจำแต่เรื่องเศร้าๆ เรื่องดีๆเนี่ยลืมหมด สมมุติว่าเราจ้องไปที่เลนข้างๆ เป็นเวลาหนึ่งนาที ถ้าในหนึ่งนาทีนั้น เลนข้างๆ ขยับไปได้ สองถึงสาม ช่วงรถ เราก็จะจำภาพนั้น แต่เราไม่ได้เห็นว่าก่อนหน้านั้น เลนเขาอาจจะหยุดนิ่งมา ห้า นาทีแล้วก็ได้ มันเหมือนเราดูไฮไลท์ฟุตบอลน่ะ เราเห็นแต่จังหวะทำประตูสวยๆ แต่เราไม่ได้เห็นทั้งเกม อันนี้สำคัญ ยิ่งเราเปลี่ยนเลนบ่อยเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะไปอยู่ในเลนที่ช้ากว่าในช่วงเวลานั้น เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าการจราจรมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เลนที่เคยเร็วกว่าเมื่อ ห้า วินาทีก่อน อาจจะกลายเป็นเลนที่ติดที่สุดในอีก ห้า วินาทีต่อมาก็ได้ มันเหมือนการลงทุนในตลาดหุ้นน่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นจะลง พอเราคิดว่าเลนข้างๆ เร็วกว่า เราก็จะพยายามหาเหตุผลมายืนยันความคิดนั้น เช่น พอเลนข้างๆ ขยับ เราก็จะบอกว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าเร็วกว่า แต่พอเลนเราขยับ เราก็จะมองข้ามไป อคติมันน่ากลัวแบบนี้แหละ แล้วทำไมเราถึงต้องรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนเลนตลอดเวลาล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสมองของเราถูกออกแบบมาให้แสวงหาทางเลือกที่ดีกว่าอยู่เสมอ มันเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด แต่ในโลกของการจราจรที่ติดขัด สัญชาตญาณนี้อาจจะทำให้เราเสียเวลามากกว่าเดิมอีก สรุปแล้วการที่เรารู้สึกว่าเลนข้างๆ เร็วกว่าเสมอ มันเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง ทั้งจิตวิทยา สถิติ และสัญชาตญาณรู้แบบนี้แล้ว ครั้งหน้าถ้าเจอรถติดลองหายใจลึกๆ แล้วอยู่เลนเดิมไปก่อน บางทีการอยู่เฉยๆ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็ได้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่อยู่ที่การพอใจในสิ่งที่เรามีคำคมนี้ใช้ได้กับการขับรถติดเหมือนกันนะ